สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาทำคอนเทนต์คนรักเก่าจะกลับมาไหม <laughs> มีคนบอกว่าขอแบบจุกๆเลย ขอแบบว่าดูครบวงจรอะไรอย่างนี้นะจ๊ะ เป็นคอนเทนต์ที่ขอกันมานะจ๊ะ ไล่ทำไปเรื่อยๆ อ่ะ มากันที่ธาตุถัดมาบ้าง ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก คนรักเก่าก็คือต้องเลิกกันไปแล้วถูกไหม เป็นคนรักเก่าแล้วก็คุณต้องมีคนรักเก่าด้วยนะ ไม่ใช่ว่าคุณเป็นคนโสดแล้วบอกว่าไม่เรื่องราวมันไม่ตรง มันไม่ตรงหรอกค่ะ เพราะเป็นคนโสดไงเราไม่มีคนรักเก่าโอเคไหม สวัสดีวัน Valentine Day ด้วย วันนี้เป็นวันแห่งความรัก ก็ขอให้เจอความรักดีๆ เจอคนดีๆนะคะ ทุกๆคนเลย ขอให้มีความสุขในด้านของความรักการงานการเงินนะจ๊ะ โอเคหรือเปล่า อ่ะมา ดูสถานการณ์รักของคุณหน่อยค่ะ ที่ผ่านมาคุณเขา แล้วก็รักของเรา เป็นเช่นไรน้ำกรกฎมีนพิจิกค่ะ เรามาดูความสัมพันธ์กันก่อนนะจ๊ะ The Devil แม่เจ้า The Magician แม่เจ้า Six of Cup ว้าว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  รักเก่าที่บ้านเกิดเหรอคะ น้ำจ๋า Judgment การปลดปล่อยจากอะไรคุณได้รับการปลดปล่อยมาแล้วหรือยังดูไพ่เขาก่อนเนาะ ดูไพ่เขาก่อน5ดาบไพ่ของเขาเป็น5ดาบเลยคุณ จะฟาดจะฟัน อะไรกันนี้ โอ้5ดาบแต่ก็มีความรักแหละดูออก ความรักความปรารถนาความต้องการแต่ความรักที่คุณมีเป็นรักลับๆเหรอจ๊ะ เรารักกันเอาแค่มา น้ำกรกฎมีนพิจิกคุณดูเหมือนอยากหลุดพ้นน่ะ อารมณ์ของ Judgment คือการปลดปล่อยจากอะไรก็ตามจากเรื่องราวไม่ดีจากความรักไม่ดีจากเรื่องไม่สบายใจ เรื่องของการปลดปล่อยจากความรู้สึกก็ได้ปลดปล่อยจากอะไรก็ได้ที่ทำให้คุณไม่มีความสุข การปลดปล่อยนี้คุณได้รับการปลดปล่อยไปแล้วหรือยัง หรือว่าปลดปล่อยไปแล้วจะกลับไปอีกแล้วหรือเปล่า Judgment เป็นไพ่ของคนทำดีได้ดีทำไม่ดีก็ได้ไม่ดีเช่นเดียวกัน นะจ๊ะเหมือนไพ่บุญไพ่กรรมเลยไพ่ใบนี้ บางที Judgment อาจจะมาบอกว่าบางครั้งคนเราอยู่ในความสัมพันธ์หรืออยู่ในสถานการณ์ที่เราก็ไม่ได้อยากอยู่ มันมีเหตุผลกลใดที่ทำให้เราต้องอยู่ในความรู้สึกเหล่านี้ ปลดปล่อยตัวเองออกมาการปลดปล่อยจากอารมณ์ความรู้สึกปลดปล่อยจากตัวเอง ปลดปล่อยจากสิ่งต่างๆอยากหลุดพ้น อยากหลุดพ้น นะคะ เป็นการหลุดพ้นบางคนหลุดพ้นชั่วคราว บางคนพ้นหลุดไปแล้วก็ยังกลับไปอยู่ในวังวนเดิมๆอีก มันมีหลายแบบที่จะหลุดพ้น นะคะ คุณอาจจะได้รับโอกาสอะไรที่ผ่านมาในชีวิตโอกาสที่คนอื่นไม่ได้รับ นะคะ มันเป็นบทเรียนสำหรับวันใหม่ๆนะคะ คุณอาจจะมีโอกาสอีกครั้งก็ได้ ในสิ่งที่คุณ ถูกปลดปล่อย เรียกว่าไพ่ชีวิตอาจจะดีกว่าเดิมแล้วค่ะ ปลดปล่อยออกไปแล้ว ชีวิตคุณจะมีข่าวดี จะมีโอกาส จะมีอะไร ใหม่ๆเข้ามาในชีวิต เรียกว่าทำวันนี้ให้ดีกว่าเดิมหรือเปล่า ไพ่ของคุณเป็น The Magician คุณอาจจะเป็นนักโหราศาสตร์นักผู้สร้างแรงบันดาลใจ บางคนทำงานเกี่ยวกับ พวก พยาบาล หรือทำงานเกี่ยวกับที่เป็นการกุศลการกุศลทั้งหลายก็ได้ เป็นครูบาอาจารย์ได้ เป็นที่ปรึกษาได้ เป็นคนที่ชาญฉลาด แต่ตัวคุณเองมีรักซ้อนอยู่ไหมคะ The Devil หรือว่าไพ่ของคุณความรักครั้งนี้ อาจจะเป็นคนที่ดูมีเสน่ห์กับผู้พบเห็น ดูมีเสน่ห์ ดูมีคนเข้าหาเยอะ ดูโดดเด่น ทั่วๆไป ความรักของคุณความรักของเขาไพ่ของคุณเนี่ยน่าจะถือใครไว้สองคน และถามว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณ คุณอาจจะไปตกหลุมรัก หรือใครมาตกหลุมรักคุณเข้าไปอยู่ในวังวนที่ไม่ควรเข้าไปอยู่นะจ๊ะ วังวนที่มันเป็นวังวนแห่งความ คือไพ่กิเลส ตัณหารักซ้อน ไพ่ของ การมีใครในความสัมพันธ์สองสามคน มีความลับในความลับอะไรอย่างนี้ คิดถึงคนรักเก่าอยู่หรอคะ คิดถึงต้องการ ความรัก ดูแล้วมันเหมือนไพ่ของเรารักกัน แต่เป็นการที่ อยู่ก็ไม่ได้มีความสุขค่ะ จากไปก็ไม่ได้มีความสุข อารมณ์ประมาณทึกๆนี้ ตัวเขาเองก็ค่อนข้างจะรักคุณนะ มีความรักให้อยู่ตรงนี้ แต่ความรักความต้องการนั้น ความรักความต้องการความปรารถนาแม้กระทั่งอยู่ในความลับก็ยังยอมอ่ะ ใครคนหนึ่งรักคุณ แต่ว่าถามว่าเขารักมากไหม ใจของเขาก็บ่งบอกถึงคงไม่มีใครอยากเป็นคนในความลับของใคร ไพ่สลับกันได้ค่ะ ขอดูความสัมพันธ์แล้วเป็นไงต่อ คุณอาจจะดีลกับราศีกันธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกมังกร ความรักเป็นยังไงต่อเหรอ หาทางออกไม่ได้ค่ะ บางทีรู้ทุกอย่างแหละ แต่ยังหาทางออก ไม่ได้ ขออภัยใครบางคนติดอยู่ในทะเบียนสมรสหรือใครบางคนอยู่ในความสัมพันธ์ที่ความต้องการมากกว่าความถูกต้อง บางทีมันมีความรักแต่มันมีความต้องการในใจมากกว่าความถูกผิด ลักษณะแบบนั้น ถามว่ามีความสุขไหมก็ไม่ได้มี อารมณ์นี้นะจ๊ะ อ่ะ ไปดูซิว่าเขาคิดยังไงกับคุณคะ คนรักเก่าจะกลับมาไหม เขาคิดยังไงกับคุณ <coughs> โอ้ขออภัยค่ะขออภัย วันนี้อาจารย์ คันคอมากขออาจารย์ดื่มน้ำหน่อย อ่ะมาวันวันหนึ่งอาจารย์ใช้เสียงเยอะมาก คุยกับลูกศิษย์คุยกับลูกค้าวันวันหนึ่งเยอะมากมันเสียงมันไม่ค่อยมี ใช้เสียงเยอะมากๆเลย อ่ะ เขาคิดยังไงกับคุณคะ เขาอยากเดินออกไปแล้ว อารมณ์ของเขาคือเดี๋ยวอยากอยู่เดี๋ยวอยากไป มีความรู้สึกถึงความขัดแย้งเหนื่อยกับความสัมพันธ์ค่ะ เขารู้สึกยังไงกับคุณเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่มีอารมณ์ความต้องการสลับซับซ้อน หรือมีอารมณ์ที่เดี๋ยวอยากอยู่เดี๋ยวอยากไปเดี๋ยวอยากรักเดี๋ยวอยากเลิกอารมณ์นั้น เขามองว่าเหนื่อยนะคุณอาจจะเหนื่อยกับความสัมพันธ์นี้ก็ได้ความฝันของเรามันอาจจะไม่ได้เป็นจริง เขามองคุณเป็นคนยังไง เป็นเพื่อนร่วมงานเป็นเพื่อนร่วมรุ่นเป็นความสุขแต่ตรงไปตรงมาเกิน <coughs> ชัดเจนเกิน คุณเป็นคนเก่งมีความสามารถ คุณเป็นคนมีเซนส์ที่ดีเขามองคุณเก่งนะแรงทั้งคู่ไพ่ชอบประชดประชันไพ่ของคนที่ชอบประชดประชันไพ่ของคนที่พอเราไม่ได้ในสิ่งที่เราต้องการก็ทำอะไรก็ตามเพื่อประชดประชันและให้ได้มาในสิ่งนั้นๆแล้วก็ยอมหักไม่ยอมงอ ไม่ยอมฟังเหตุและผลบางทีก็ฟังบางทีก็ไม่ฟังลักษณะแบบนั้นเขาต้องการอะไรกับความสัมพันธ์นี้คะ ต้องการอะไรต้องการเป็นหนึ่งค่ะเขาต้องการเป็นหนึ่ง ต้องการเป็นคนที่สำคัญสำหรับคุณ ทำอะไรก็แล้วแต่ต้องนึกถึงเขาสำคัญก่อนใครแคร์เขาก่อนใครทำอะไรก็ตามให้เห็นว่าแสดงความรักเขามากความต้องการคือความรักความสำคัญประมาณนั้น เขาจะกลับมาไหมคะ เขาจะกลับมาไหมคะ กลับไหมเหรอระวังความรักที่เป็นความลับความลับจะถูกเปิดเผย เป็นความรักที่กลับมาไหมล่ะกลับไปกลับปากลับค่ะ ถึงมันมีความรู้สึกถึงจะอยากเดินออกไปแค่ไหนก็เอาชนะใจตัวเองไม่ได้อยู่ดีสุดท้ายก็เดินกลับมาอยู่ที่จุดจุดเดิม แล้วเขากับคนของเขาเป็นไง เขากับคนของเขาเป็นไงคะ เขากับคนของเขาไปไม่ได้ ใช่ เขากับคนของเขาเขารู้สึกถึงความไม่มีความสุขกับตรงนั้น อยากเลือกทางนี้แต่เลือกไม่ได้เช่นเดียวกัน แล้วเขาเลือกคุณไหม เขาเลือกคุณไหม เขาเลือกคุณไหมเขาเลือกคุณเพราะคุณมีประโยชน์อะไรกับเขาคุณมีประโยชน์อะไรกับเขาไหมถามว่าเขาเลือกคุณไหมเขาอยากเลือกคุณนะแต่เขาก็ไม่ได้อยากเลือกเหมือนกันยังไงอาจารย์ มันเหมือนว่าคนบางคนก็เติมเต็มในบ้างได้บ้างในบางสิ่งบางอย่างเช่นถ้าคุณดูแลเขาดีเปย์เขาดี สนับสนุนเขาดีไม่ว่าจะการเป็นการ support เขาดีในเรื่องของอะไรก็ตามเขาก็ต้องการคุณแต่ตราบใดที่คุณไม่ได้ทำในสิ่งที่เขาต้องการเขาก็ไม่ได้ต้องการคุณโอเคไหม นั่นแหละคุณคือความมั่นคงทางฐานะหน้าที่การงานการเงิน การ support โอเคป่ะ แล้วมันหมดเวรหมดกรรมกันหรือยัง เวรกรรม หมดกันหรือยังยังแล้วค่ะยัง บางคนยังเจอในที่ทำงานเดียวกันยังต้องประสานงานยังอยู่ยังเห็นกันอยู่เลยยังไม่หมดหรอกค่ะ มันใกล้หมดแล้วมั้ง เป็นรักที่เลือกไม่ได้ มันเป็นความรู้สึกของอารมณ์ที่มัน ยังไงล่ะเขาเรียกว่าเดี๋ยวก็รักเดี๋ยวก็เลิก รู้ว่าสถานการณ์ความรักนี้เป็นยังไงได้แต่ประคับประคองเพื่อ ประโยชน์ของตัวเองอะถ้าคุณมีประโยชน์กับเขานะใครบางคนในที่นี้มีประโยชน์ต่อกัน เขาอาจจะไม่ได้รักเรามากขนาดนั้นก็ตามใช่ไหม เขารักผลประโยชน์ของเขาเขาอยากมีเราเพราะการเกื้อหนุนเพราะการจุนเจือเพราะความสุขทั้งที่เขาก็สุขบ้างไม่สุขบ้างทั้งที่มันก็ดีบ้างไม่ดีบ้างแต่เป็นความรักแบบนี้เขาก็โอเคนะ เหมือนกับต่างคนต่างไม่เชื่อใจซึ่งกันและกันต่างคนต่างมีใครไหมเนี่ย มันเป็นความสัมพันธ์ลับๆต่างเขามีคนอื่นหรือคุณมีคนอื่นหรือต่างคนต่างมี อารมณ์นี้ อ่ะรักนี้ยังคงผูกพันค่ะ ยังคงวนเวียนยังคงผูกพันยังคงไปกลับยังคงเหนื่อยคงล้าคงเบื่อคงเซ็งแต่ก็คงมีกันและกันไว้แบบนี้อีก ยาวนานจากที่มองในไพ่ นะคะ แต่มันจะถึงเวลา ต้องจบถึงเวลาต้องจากมันก็จะจากไปเองนั่นแหละ ไม่ต้องวิ่งหนี ไม่ต้องวิ่งหนี โอเค มองถึงความสัมพันธ์ที่เอางี้จากที่ไพ่รวมๆออกมาเนี่ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่เขาไม่ได้มีความสุขกันนักแต่ก็ไม่ได้ทุกข์ขนาดนั้นทั้งทุกข์ทั้งสุขปนกันไปแล้วกันแต่ต่างคนต่างมีกันอยากมีกันไว้ดึงกันล้างกัน ด้วยเหตุผลทั้งปวงของคุณเหตุผลของเขา นะจ๊ะอารมณ์นี้เพราะฉะนั้น ก็ถ้าคุณยังอยากกลับไปอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้ถ้าถามว่ามันจะกลับมารักกันดังเดิมหวานแหววรักกันเข้าใจกันไหมไม่ ไม่ ไม่ เพราะว่ามัน มีบางสิ่งบางอย่างกั้นกลางระหว่างคุณสองคนคุณรู้เขาก็รู้แต่การรู้นั้นก็ไม่ได้ทำให้สถานการณ์มันดีขึ้นเพราะอีกฝ่ายรู้แต่ไม่ยอมรับรู้แต่ความต้องการมันผิดไปโอเคไหมอ่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box ดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ